ความคืบหน้าล่าสุด งานเข้าแล้วโซเชียลเอาจริงขอหมายศาลตรวจสัญญาณโทรศัพท์สาวิตรี จากกรณีน้องชมพู่อายุ 3 ปีที่สูญหายจากบ้านพักอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม 2563 จนไปพบศพกลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้านประมาณ 2 กิโลเมตรนั้นขณะที่ตำรวจกำลังเร่งหาหลักฐานโดยมีตัวละครโผล่เพิ่มขึ้นมาทุกวัน แต่อย่างไรก็คงต้องรอทางตำรวจสรุปคดีออกมาอีกครั้ง ซึ่งล่าสุดนะคะชาวโซเชียลติดใจโทรศัพท์ของแม่น้องชมพู่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดว่าโทรศัพท์ของฝั่งพ่อแม่น้องชมพู่ที่มีการเปลี่ยนเครื่องใหม่ในวันเจอน้องเครื่องเก่าอยู่ที่ไหนโดยทางแม่ชมพู่ไม่ได้พูดว่าอยู่ที่ใดแต่ทางผู้เชี่ยวชาญนั้นได้สันนิษฐานว่าแม่ชมพู่จะเก็บไว้ที่ที่หนึ่งหรือนำไปขายร้านแล้วเพราะหากเจอก็จะพบหลักฐานอีกหลายอย่างและอาจจะสามารถปิดคดีนี้ได้เช่นกัน จากกรณีประเด็นดังกล่าวโซเชียลต่างก็ได้ตั้งข้อสงสัยว่าทำไมแม่น้องชมพู่ไม่ยอมแสดงหลักฐานสำคัญขนาดนี้ หากบริสุทธิ์ใจจริงก็ควรเอาออกมาโชว์ไม่ใช่ปล่อยให้ทุกคนคาใจและตั้งเป็นข้อสงสัยแบบนี้ ล่าสุด ได้มีชาวโซเชียลได้โพสต์ข้อความพร้อมกับระบุว่าอยากเรียกร้องให้ตำรวจที่สืบคดีนี้ช่วยสืบค้นหาโทรศัพท์เครื่องเก่าอยู่ไหนหรือถูกทำลายไปแล้วถ้าถูกขายไปขายให้กับใครและให้เช็คการโทรเข้าโทรออกและตรวจเช็คซิมเก่าอย่างถี่ถ้วน เนื่องด้วยในวันที่น้องหายจนถึงวันเจอน้องขอหมายศาลเพื่อติดต่อทางเครือข่ายนั้นๆและดูเสียงการพูดคุยทุกๆสายออกมาอาจจะมีคำตอบว่าคดีนี้จะจบอย่างไรผมสงสัยว่าคดีนี้มีอิทธิพลมืดบังตาตำรวจอยู่คดีจะได้จบ104วันไปแล้วหลังจากที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไปนะคะ ก็มีประชาชนได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก อย่างเช่นคนแรกบอกว่าตำรวจเขาทำได้ครับแต่ไม่ทำ คนต่อมาบอกว่าเห็นด้วยค่ะ คนต่อมาบอกว่าใช่ค่ะให้เหมือนคดีผอ.ปล้นชิงทองที่ตำรวจสืบจากท่อเก็บเสียงว่าสั่งจากที่ไหนสั่งไปให้ใครประมาณนั้น เชื่อว่าตำรวจจะทำได้แต่ตำรวจจะทำหรือเปล่านะและอีกคนบอกว่าอย่าให้ฆาตกรลอยนวลและอีกคนก็บอกว่าต่อให้เครื่องหายซิมหาย ก็ทำได้ค่ะแต่จะทำหรือไม่ก็แค่นั้นและอีกข่าวต่อมานะคะคดีน้องชมพู่นั้นเจอทางตันไม่พบ DNA คนร้าย แม่และลุงพลจี้ตำรวจเคลียร์คำครหา กรณีเพจอย่าหาธรรมโพสต์เรื่องราวถึงตำรวจที่มีชื่ออักษรย่อยอยักษ์ว่าให้ข้อมูลทางคดีกับน้าเสริม ล่าสุดทางทีมข่าวได้ลงพื้นที่สภ.กกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งพบว่ามีตำรวจที่ประจำการอยู่ในสภ.จำนวน 37 คน โดยทีมข่าวสังเกตป้ายทำเนียบตำรวจของสภ.กกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารพบว่าไม่มีใครที่มีชื่ออักษรย่อยอยักษ์เลยตำรวจยืนยันว่าที่โรงพักแห่งนี้ไม่มีใครที่มีชื่อจริงและชื่อเล่นอักษรย่อยอยักษ์ส่วนตำรวจชุดทำงานคดีน้องชมพู่นั้นไม่สามารถเปิดเผยชื่อได้ นางสาวิตรีวงศรีชาแม่ของน้องชมพู่กล่าวว่าไม่รู้ว่าตำรวจอักษรย่อยอยักษ์คือใคร และก็ไม่รู้ว่าคนที่น้าเสริมไปสนิทด้วยเป็นใคร ทางทีมข่าวได้จำลองเดินผ่านกล้องหน้ารถน้าเสริมโดยให้น้าเสริมจอดรถไว้ที่ลานจอดและสตาร์ทรถเอาไว้ซึ่งทีมข่าวทดลองเส้นทางเดินของคนร้ายเดินผ่านหน้ารถโดยที่ไม่ตากผ้าไว้ที่ราวซึ่งกล้องหน้ารถสามารถบันทึกและเห็นคนที่เดินผ่านได้อย่างชัดเจน ต่อมานะคะทีมข่าวได้นำผ้ามาตากไว้ที่ราวและเดินผ่านอีกครั้งก็พบว่ากล้องก็จะสามารถบันทึกและเห็นการเดินผ่านได้ หลังจากนั้นทีมข่าวได้จำลองเดินบนถนนในซอยบ้านของน้องชมพู่พบว่ากล้องหลังสามารถบันทึกและเห็นทีมข่าวได้เพียงเล็กน้อย เนื่องจากตรงท้ายรถนั้นมีพุ่มไม้บังอยู่ซึ่งน้าต่ายก็ให้ข้อมูลในช่วงที่น้องชมพู่หายไปพุ่มไม้ก็มีความสูงประมาณ1 เมตรซึ่งเท่ากับในตอนนี้ อย่างไรก็ตามนะคะกล้องหน้ารถและหลังรถจะทำงานก็ต่อเมื่อติดเครื่องยนต์เอาไว้เท่านั้นซึ่งในวันเกิดเหตุนั้นเครื่องยนต์รถไม่ได้ทำงานในช่วงที่น้องชมพู่หายไป นอกจากนี้กล้องหลังรถไม่สามารถจับภาพได้ถึงจุดที่น้องชมพู่หายไป หากคนร้ายเดินมาจากฝั่งสวนมันสำปะหลังของยายจำลองกล้องก็ไม่สามารถบันทึกหรือจับภาพเอาไว้ได้เลย ในขณะที่โลกออนไลน์มีการตั้งข้อสังเกตจากทนายอัจฉริยะหรือนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมบอกว่าคดีน้องชมพู่ตำรวจใกล้จะปิดคดีแล้วเพราะศพมี DNA เด็กเพียงผู้เดียว ตนกล้าเอาหัวล้านเป็นประกันได้ สำหรับหลักฐานที่ตำรวจเก็บได้นั้นมีรายละเอียดดังต่อไปนี้เส้นขนตกบนศพรอยนิ้วมือรถของเล่นรอยนิ้วมือถุงขนมที่ตกอยู่บนเขารอยนิ้วมือแหวนรอยนิ้วมือกล่องนมต่างๆ พันตำรวจเอกสุรโชค เจษฎาเดช ฉายาสารวัตรแรมโบ้ อดีตผู้กำกับการสืบสวน ตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตสารวัตรกองปราบนครบาล มองว่าอาจจะไม่เจอ DNA ของคนร้าย จึงมาขอกล้องหน้ารถของน้าเสริม เพราะว่ากล้องหน้ารถหรือกล้องวงจรปิดเป็นพยานวัตถุที่สำคัญส่วนหนึ่ง จะเห็นภาพคนร้าย คิดว่าตำรวจคงไม่มี DNA ของคนร้าย จึงไปเอาหลักฐานกล้องหน้ารถบ้านน้าเสริม เนื่องจากบ้านติดกัน น้าเสริมเป็นคนสำคัญของคดีนี้ ที่ให้ข้อมูลสำคัญได้ ควรจะไปตรวจกล้องหน้ารถตั้งแต่วันเกิดเหตุแล้ว ขณะที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ พันตำรวจโท ดร.กฤษณพงษ์ภูตระกูล ประธานกรรมการสถาบันอาชญาวิทยา และการบริหารงานยุติธรรม วิทยาลัยรัฐกิจ มหาวิทยาลัยรังสิตมองว่า อะไรที่สามารถเป็นหลักฐาน สืบไปถึงตัวคนร้ายได้ ตำรวจก็จะนำมาพิจารณาทั้งหมด หากกู้ไฟล์ภาพได้ ก็จะมีประโยชน์อย่างมาก เพราะบริเวณนั้นไม่มีกล้องวงจรปิด แต่หากกู้ไฟล์ภาพไม่ได้ ตำรวจก็จะไปหาเบาะแสในส่วนอื่นๆ เช่นเดียวกับนายแพทย์ศักดิ์สิทธิ์บุญยลักษณ์ หัวหน้ากลุ่มงานนิติเวช โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ มองว่าหลังจากที่ขึ้นไปเก็บหลักฐานบนเขา ตนยืนยันได้ว่ามากถึง 90% เด็กอายุเท่านั้นไม่สามารถเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟได้อย่างแน่นอน ส่วนประเด็นที่บอกว่า ถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะพักคดี พันตำรวจโทดร.กฤษณพงษ์ภูตระกูล ประธานกรรมการสถาบันอาชญาวิทยา และการบริหารงานยุติธรรม วิทยาลัยรัฐกิจ มหาวิทยาลัยรังสิต มองว่า แต่ละคดีมีความยากง่ายต่างกัน บางคดีคนร้ายไม่ทิ้งร่องรอยไว้เลย อย่างเช่นในต่างประเทศ คดีของ FBI ก็เคยมี โดยเจ้าหน้าที่จะเรียกคดีแบบนี้ว่า คูเคส แต่ไม่ได้หยุดสืบสวน เพราะอนาคตอาจจะมีเทคโนโลยีมาพิสูจน์ได้ว่าคนร้ายเป็นใคร ถ้า DNA หรือหลักฐานยังไม่ชัด ก็ยังไม่ออกหมายจับ อาจจะผ่านไป 3-5 ปี ทั้งนี้ในบ้านเรา สำนวนคดีจะเก็บตามแฟ้มบุคคล หากตำรวจนายนั้นย้ายไปสังกัดอื่น คนที่มารับทำงานต่อก็จะต่อยาก แต่ถ้าจัดเก็บเป็นระบบ การทำงานก็จะง่ายมากขึ้น พันตำรวจเอกสุรโชค มีความเห็นว่า คดีนี้คนร้ายทำงานเป็นทีม แล้วมีเวลาเตรียมการมาก เพราะทำงานคนเดียวทำไม่ได้ อีกทั้งตนมองว่าไม่ควรพักคดี วิธีการคือควรมาเริ่มต้นใหม่ ควรที่จะขอพนักงานสอบสวนฝีมือดี จากกองปราบปราม และควรตั้งเงินรางวัลให้สูงเข้าไว้ มีการจัดฉาก เชื่อแบกเด็กขึ้นเขาทำคนเดียวไม่ได้ คนในครอบครัวรู้เรื่องดี ด้านนายชัยพลวิภา ลุงของน้องชมพู่กล่าวว่า เรื่องนี้ตนก็ไม่รู้กฎหมายว่าคดีต้องใช้การสอบสวนสืบสวนเท่าไหร่ ตนมีความหวังว่าอยากให้คดีคลี่คลาย เพื่อจะได้กลับไปทำมาหากิน ก็รู้สึกอึดอัดจากคนที่ทำงานได้ แต่ตอนนี้ไม่สามารถออกไปได้ ส่วนจะพักคดีหรือไม่ ขอให้ดูที่หลักฐาน หากมีหลักฐานที่เชื่อมโยงได้ ก็อยากให้ทำคดีต่อ หากคนจะชี้เรื่องพักไม่พักคดี ขอให้เป็นที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ จะเป็นคนดังที่ไหน ตนคิดว่าเขาไม่ใช่เจ้าของคดี ไม่ใช่เจ้าของเรื่อง อีกทั้งหากจะพักคดี ตนขอให้เคลียร์ ตนและครอบครัวเคยถูกแม่ชมพู่พาดพิง หากจะแขวนจะพัก จะปิดคดี ให้เคลียร์ด้วย เมื่อสรุปความเห็นเกี่ยวกับการพักคดี นางสาวิตรีบอกว่าไม่อยากให้พักคดี เช่นเดียวกับลุงพลบอกว่าไม่อยากให้พักคดี ด้านนายจิรพันธ์เพชรขาว หรือหมอปลา มือปราบสัมภเวสีกล่าวว่า กรณีทนายอัจฉริยะบอกว่า คดีน้องชมพู่ ตำรวจใกล้จะปิดคดีแล้ว เพราะศพมี DNA เด็กเพียงผู้คนเดียว ตนไม่อยากให้ใครก็ตามมาพูด ว่าจะปิดหรือไม่ปิดคดี ต้องรอจากปากตำรวจดีกว่า รอให้เจ้าหน้าที่มาสรุป อย่าเพิ่งตีโพยตีพาย ไม่ใช่คนนั้นคนนี้มาพูดทางคดี ตนไม่เห็นด้วย เพราะที่ดีที่สุดต้องเจ้าหน้าที่เท่านั้น ตอนนี้ตนไม่อยากให้มีการปิดคดี อยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้ เพราะตอนนี้ลุงพลตกเป็นผู้ต้องสงสัย ก็ยังเคลียร์ตัวเองไม่ได้ หรือถ้าจะปิดคดี ต้องสรุปให้ได้ว่าคนนี้บริสุทธิ์หรือเปล่า ไม่ใช่จะปล่อยคาราคาซังแบบนี้ เพราะสังคมส่วนน้อยอีกกลุ่ม ยังคิดว่าลุงพลทำ และยังกล่าวหาลุงพลเหมือนเดิม ส่วนตัวอยากให้ตำรวจฟันธงเลยว่าใครทำ ไม่อยากให้ตำรวจปิดหรือพักคดี และจบที่ว่าหาคนทำให้น้องเสียชีวิตไม่ได้ ต้องให้มันจบ อะไรแค่เด็กตาย มันต้องมีความสามารถมากกว่า จะพูดว่าหาคนผิดไม่ได้ ผ่านมา100 กว่าวันแล้ว ขอให้ฟังจากปากเจ้าหน้าที่ ไม่ใช่ฟังจากคนกลุ่มน้อย หรือจากโซเชียล วิจารณ์ว่าคดีไปต่อไม่ได้ รอตำรวจสรุปดีกว่า ทั้งนี้ตนฝากความหวังและเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ ถึงแม้ช้า แต่ขอให้ชัวร์ ไม่ใช่ช้าแต่ว่าชั่ว ถือว่าจับแพะ อีกทั้งถ้ามีการจับคนทำผิดมา ก็ควรเป็นคนผิดจริงๆ ไม่ใช่แพะ